จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เพิ่นก็มีการเตรียมงานเคาท์ดาวน์คือกันอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียว ปีนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะดึงเครื่องเล่นจากต่างประเทศมาเล่นเลยทีเดียวเลยนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าเพิ่นก็มีการหารือพูดคุยกันในระดับจังหวัด เพราะว่ามันก็มีกระแสและก็มันเคยมีเหตุการณ์จากการเล่นเครื่องเล่นแบบนี้แล้วประสบอุบัติเหตุนะคะ
ครับ
ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เพิ่นก็บอกว่าถ้าหากว่าพบในกรณีแบบนั้นว่าเครื่องมันบ่ได้สมบูรณ์แบบ เพิ่นก็จะสั่งระงับการเล่นทันทีนะคะ โดยนายสยามสิริมงคลค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเพิ่นก็ได้เป็นประธานในการประชุม คณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการจังหวัดเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการจัดงาน มหกรรมสวนสนุกนานาชาตินะคะโคราช Vintage Festival and Countdown 2024 กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 ธันวาคม ไปจนฮอดวันที่ 2 มกราคม 2567 รวมแล้วกะ 12 มื้อ 12 คืน อยู่บริเวณนะคะหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา โดยได้มีการนำเครื่องเล่นสวนสนุกเคลื่อนที่ยักษ์นะคะนำมาจากอิตาลี
ครับ
และก็เยอรมันมากกว่า 15 ชนิดค่ะ
โอ้โฮ
สำหรับความปลอดภัยของเครื่องเล่นนั้นนะคะ ได้มีการสั่งการนะคะตั้งแต่คณะกรรมการร่วมกับหน่วยงานหลักนะคะ เพื่อที่จะตรวจสอบคุณภาพความปลอดภัยของเครื่องเล่น ตรวจสอบใบอนุญาตติดตั้ง การขอให้พื้นที่นะคะ โดยจะมีการทดสอบเล่นจริงในวันที่ 20 ธันวาคม และก็จะสั่งการให้มีการตรวจสอบความพร้อมของเครื่องเล่นทุกวันก่อนเปิดให้บริการ เพื่อสร้างความมั่นใจและก็ปลอดภัยแก่ประชาชน แต่จังใดก็ตามค่ะ หากสอบแล้วพบว่าบ่มีใบอนุญาต
ครับ
หรือว่าเครื่องเล่นชนิดใดบ่มีความปลอดภัยชำรุดขัดข้องกะจะสั่งการให้ระงับให้บริการทันที อันนี้คือท่านผู้ว่านะคะ
อืม
สยามสิริมงคลเพิ่นบอกเลยนะคะ
ครับ
นอกจากนี้แล้วทางจังหวัดก็ได้ร่วมกับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือว่าททท.ค่ะจัดกิจกรรมนะคะ ชมพลุเฉลิมฉลองเคาท์ดาวน์ปีใหม่ 2567 ในวันที่ 31 ธันวาคมอยู่ที่บริเวณหอนาฬิกา และก็ตลอดงานชมฟรีนะคะคอนเสิร์ตจากศิลปินดังมากมาย ทั้ง 12 มือเลือกซื้อสินค้าโอท็อปสินค้าพืชผักเมืองหนาวนะคะ แล้วก็ของแซ่บจากร้านซื้อดังนะคะ และก็ถ่ายภาพกับสวนดอกไม้ตกแต่งโดยฟลอราปาร์คนะคะอำเภอวังน้ำเขียว และก็ต้นคริสต์มาสนะคะ ความสูง 12 เมตร อยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมานี่เองนะคะ โอ้โห ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่อีหลีนะคะ
เป็นตาไป โอ๊ย อยากไปเด้พี่กุ้งเนาะ
ค่ะ